ขออนุญาตคุณยายซื้ออย่างนะครับ
ชื่อพิน
พิมพ์
พิน
พินครับบ้านดงอ้อยหนูอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารครับ
อืม
คุณยายเป็นเบาหวานเนาะ
เออ
เป็นมึนชาตามขาทรมานมาหลายปีครับ อาการที่แตะกอนกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไปวันนี้ จะเดินแต่ลำบากก็ยายลุกยากลำบากผมบ่
เอ อย่างกะกระตุกกระตักนะ
อืมย่างบ่เคยคล่องเนาะ
บ่ค่อยคล่องนะ
อืมพอมากินเสริมอาหารไปวันผ่านไป
เดี๋ยวนี้มันก็ไข้แน่แหละมันไข้แหละ
ผ่านไปหนึ่งเดือนครับหนึ่งเดือนเกือบสองเดือนครับ ครับ
อืม
เป็นยังไงอาจารย์ยากที่อาการที่เป็นตามแขนขานี่ตามแขนเนี่ยตามขาเนี่ย มันดีขึ้น
เศร้า มันดีขึ้นมันเศร้าเลย
โอ้เศร้ามึน
อืมเศร้ามึน
อืมเดินคล่องของเก่า ระดับเบาหวานคงที่บ่
เออ
ก็ดีขึ้นหลายกันนะยายเนาะ
ดีขึ้นหลายไปตรวจเบาหวาน เขาก็ว่าบ่ขึ้นแล้วร้อยแปดสิบปกติ
บ่ขึ้น ปกติหนึ่งเหตุการณ์เหตุงานก็บ่เมื่อยย่าง
อืม
รอบบ้านก็บ่เมื่อยครับ
ย่างนำหมู่นี่แหละบ่ได้ไปเฮ็ดดอกการงานนะ
อืม ครับผมอันนี้บ้านคุณยายนะครับเนาะ
เออ
บ้านดงอ้อยหนูครับ
เออ
ครับหลังกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพี่วันผ่านไปครับผม เกือบเดือนก็กว่าครับ กล่องหนึ่งกล่องก็ไปอีกประมาณสองแผงไว้ยายเนาะจำได้นะ หนึ่งกล่องกับสองแผงครับอาการที่ มึนตามขานี่หายปิดทิ้งครับตรงนี้คุณย่าบอกว่าหายปิดทิ้งแล้วก็ระบบน้ำเบาหวานก็ดีขึ้นดีขึ้นไปตรวจโรงพยาบาลอนามัยก็ว่าดีขึ้น ก็ให้ยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเด้อ
ว่าบ่ขึ้น จ้า
ครับผม